Maya TV Awards สองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ่า
อัลไซเมอร์โอเค
อ่า
อันนั้นเด็กค่ะเรื่องนี้มาตีความไอ้ไป
ไปแล้ว
มัน
มีความใหม่เป็นไงบ้างเอ่ยจำไม่ได้บ้าง
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
เอ่อ โอเคพี่เมธบอกไว้ว่าจริงๆแล้ว เอ่อมันคือเรื่องใหม่เลยเวอร์ชันเก่าไม่ต้องไปดูแต่ว่ามันเป็นไอเดีย เอาไอเดียมาจากจากเวอร์ชันเอ่อภาคเอ่อเวอร์ชันก่อนอะไรเงี้ยครับ เอ่อ คือเหมือนกับคิดซะว่ามันเป็นเรื่องใหม่หมดเลยอะไรเงี้ย เอ่อ ความเซอร์ไพรส์ของผมในเรื่องนี้คือพี่เมธให้ทุกคนมา read through พร้อมกัน ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
อืม
อืม
เพราะพี่เมธอยากดู reaction ความสดใหม่ของ การที่นักแสดงแต่ละคนแบบได้ สัมผัสกับบทอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนอื่นอาจจะไม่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 แน่ใจนะแต่ว่าตัวผมพี่เมธอยากจะเห็นตรงนี้อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นแบบเป็นเรื่องที่แบบน่าน่าตื่นเต้นสำหรับผมมากๆผมอยาก ผมดีใจมากที่ผมได้เล่นเรื่องนี้ได้ได้ทำงานกับพี่เมธครั้งแล้วก็รู้สึกว่าขออย่างเดียวเลยขอพรวันนี้ขอให้มีความสุขกับการได้ทำงานในเรื่องนี้แค่นั้นเอง
แต่ว่าการที่อัลไซเมอร์มันต้องตีเออ
จริงๆมันมีภาพในหัวหรือยังว่า เราจะเล่นออกมายังไงหรือว่ามันจะเป็นยังไง
จะตีความยังไง
ตีความยังไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะภาพในหัวของเราเอง
เอ่อภาพในหัวเนี่ยยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้ read through กันจริงๆเนี่ยคงคงจะเห็นภาพที่มันชัดขึ้น เพราะเวอร์ชันเอ่อในใน fifty First Date Original ใช่ไหมครับ เอ่อผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้ก็คือก็โชคดีด้วยแหละที่ยังไม่ได้กลับไปดูเพราะพี่เมธเองก็ตั้งใจว่าไม่อยากให้ดูเพราะว่า
เดี๋ยวจะติดภาพ
ให้คิดว่ามันเป็นเรื่องใหม่
เป็นเรื่อง
ใช่ใช่ครับ
แต่งานแต่งก็ใกล้จะเริ่มแล้วงานนี้ก็เริ่มเข้ามาเราจะ
งานเยอะ
ครับ
วางแผนกันยังไงฮะมันจะเริ่มถ่าย
ก็เริ่มถ่ายทำก็เดือนหน้าแล้วก็เอ่อ location ก็เอ่อ
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดใช่ไหมครับจริงก็ การได้ออกกองกับพี่เมธเป็นเรื่องที่ที่สนุกมากครับผมว่ามัน
พักผ่อนเหรอคะ
ไม่มีอะไรฮะเหมือนไปพักผ่อนนะ
ชิลทำงานแสดง
คือพอ cut เสร็จปุ๊บมานั่งข้างพี่เมธพี่เมธก็จะเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้ตลอดเวลา
เออ แล้วเราเล่นด้วยไหมคะ
อะไรเงี้ย ฮะ
เราเล่นด้วยไหม
เล่นเล่นเล่นด้วยกันครับเล่นด้วยกันสนุก
เออ
ไอ
แล้วรอบนี้
การ
เออเราเราเราจะ
character อัลไซเมอร์
อ่ะ
อันเนี้ยเรายังไงคะเราทำการบ้านไว้ยังไงบ้าง
เอ่อจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่อาการของคนเป็นอัลไซเมอร์นะครับต้องแจ้งไว้ล่วงหน้าแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือความบกพร่องทางด้านความจำของของตัวบุคคลคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
อ่า
เอ่อสิ่งที่เขาสิ่งที่เขาจำได้ก็คือเรื่อง เอ่อก่อนเกิดอุบัติเหตุหนึ่งวันประมาณนั้นอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งความน่าสนใจมันคือ มันคือเขาอาจจะทำอะไรที่มันเป็น ซ้ำๆหรือว่าอะไรเงี้ยครับจะมีสิ่งสิ่งนี้อยู่อยู่อยู่ในตัวเขาอะไรเงี้ย อืม
เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากเนอะณเดชน์รับ แบบตุ้มๆทั้งนั้นเลย
เออก็จริงๆดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับน้องมินนี่กับทางพี่ซูโม่กิ๊กนะครับผมแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยอะไรเงี้ยเอ่อได้กลับมาทำงานกับ gdh ก็ ก็รู้แหละครับว่ามันต้องสนุกมากแน่ๆนะครับผมเพราะว่า พี่เมธก็ลายเส้นชัดเจนมากๆ แล้วก็ผมว่าพี่เมธคงได้มีเวลาเอ่อแบบเขาเรียกว่าอะไรครับ ทำโปรเจกต์ชิ้นนี้มาค่อนข้างนานมากๆแล้วอะไรเงี้ย ผมเองก็อยาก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 เห็นเหมือนกันว่าแบบ รสชาติของพี่เมธใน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 ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเรา
คำว่าภาพยนตร์รักแห่งปีอะ
อืม
ตัวเราปกติแล้วเล่นโรแมนติกเล่นอะไรแบบเนี้ยคือมันทางเราเลยไหม
เออผมว่า ผมว่าสำหรับตัวผมผมรู้สึกว่าการได้เปลี่ยน เปลี่ยนสไตล์ของ การแสดงไปเรื่อยๆครับมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่จำเจอยู่กับอยู่กับที่อย่างเงี้ยครับอย่างเช่นโอเคเราเคยเล่นอ่ะล่าสุดก็คือธี่หยดใช่ไหมฮะมันก็เป็นแบบแอคชั่นแฟนตาซีเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพอได้กลับมา เล่นเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเออ mood and tone จังหวะหรือว่า ความกระเพื่อมของหนังหรือว่าละครหรืออะไรพวกนี้มันก็จะแตกต่างกันไป มันก็มันมันอยู่ที่ว่าดีไซน์ยังไงครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้คงจะได้คุยกันหลังจากนี้ต่อ
ขออนุญาตแซวว่าจะต้องแบบซ้อมบทกับพี่ย่าไหมคะมันเป็น rom-com นะ
<laughs>
กุ๊กกิ๊ก
เอ่ออาจจะไม่ถึงขั้นซ้อมบทกับพี่ย่าครับผม
เฮ้ย เพราะหวานอยู่แล้ว
ฮะ
หรอ
หวานเกิน
แต่พี่ย แต่พี่ย่าจำไม่ลืมเนาะ
ฮะ
ไม่ลืมสักวัน
ครับผม
แล้วแล้วงานแต่งก็คือเราก็ plan ไปด้วยอย่างงี้ป่ะคะ
อือฮึ
ใช่ครับใช่ก็ก็ plan ไปด้วยนั่ง นั่งถ้ามีเวลาว่างแบบ กลับมา ถ้าดึกๆบางทีก็ไม่ไหวครับแต่ว่าถ้ามีช่วงกลางวันช่วงอะไรอย่างเงี้ยถ้าว่างก็จะมานั่งเปิดคอมแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับดู เอ่อ detail อะไรพวกนี้
เรียกว่าตอนนี้แยกร่างเลยใช่ไหมต้องแยกร่างเลย
แต่แต่
เอ่อไม่ถึงขนาดแยกร่างนะครับตอนนี้ผมถ่ายละครอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม
สองหัวใจก็ตอนนี้โชคดีก็โอเคทำงานอยู่แต่ในกรุงเทพ ก็สบายตัวหน่อย
แต่พอเรื่องนี้ไปต่างจังหวัดแล้ว
อ่าฮะ
เรื่องนี้ไปต่างจังหวัดก็จริงๆระยะระระยะเวลาของหนังมันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คิวฮะ ก็ประมาณสองเดือนก็น่าจะ
อืม
น่าจะเสร็จหมด
มันจะกระทบกับแผนที่เตรียมงานต่าง
เออ plan
ไม่ไม่ไม่ครับ plan ไว้เรียบร้อยแล้วครับว่า ว่าช่วงไหนรับงานช่วงไหน ช่วงไหนที่จะแบบ คือเราจะแจ้งไว้ก่อนว่าโอเคปีหน้าแบบเออเราจะมีงานแต่งนะอะไรเงี้ยถ้าเอ่อโอเคคนที่ติดต่อมารู้สึกว่า ไม่สะดวกไม่สบายใจหรือว่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำงานถ้าอยากรอก็รอถ้าถ้ารอไม่ได้นี้เขาก็ คงไปพิจารณาคนอื่นอะไรเงี้ยครับ
ก่อนแต่งนี่ก็ยังแบบ ฮอตมากเหมือนเดิมยิ่งเอ่อยิ่งจะแต่งยิ่งแบบ
พวกทำงานครับพี่
เพราะ
ฮอต
ต้องใช้เงินเยอะเหรอ
ยิ่งจะแต่งเพิ่มรายจ่ายยิ่งเยอะครับผม
<laughs> มันบานไหมรายจ่าย
เราไม่เราเราพยายามจะไม่ให้งบประมาณบานครับเราพยายามที่จะ
อืม
คุมทุกอย่างให้มันแบบสมเหตุสมผลเหมาะสมครับเพราะว่าเออเรารู้สึกว่าโอเคเอ่อความสุขก็ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยครับเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเราก็ไม่ได้แบบโอ้โหฟุ่มเฟือยอยากจะแบบ
คุ้มเต็มที่
หรูหราหรือว่าอยากจะแบบโอ้โหเลี้ยงคนมากมายอะไรเงี้ยครับเราก็แบบเอาพอดิบพอดี
อันนี้อันนี้คือมองมองตรงกันกับพี่ย่าใน
แสดงว่าไม่ได้ถึงขั้น
ใช่ใช่ใช่ครับจริงๆเขาจะเป็นคนคุมผมมากกว่า
มุมนี้
อ่
เพราะ
เขาคุมยังไงบ้าง
า
ผมจะมีความแบบเอ่อ
Detail
จัดไปเลยอะไรเงี้ย เออเขาก็จะแบบเอ้ยใจเย็นๆนะเราต้องคิดถึงตรงนี้ตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ป๋าเหรอป๋า
ใน
สายซับสายซับ
ในสามที่นี่ที่
รายจ่ายอันไหนที่แบบ
คิดมาก คิดมากอันไหนมากที่สุด กังวลอันไหนมากที่สุด
จริงๆก็ถามว่ากังวล กังวลก็มันก็มีกังวลทุกๆอันฮะเพราะว่าเออ เอ่อโอเคหนึ่งแหละทุกอย่างมันยังไม่ได้ complete
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็อยู่ในขั้นตอนของมันอยู่อะไรเงี้ย เอ่อ ถ้า ที่เป็นห่วงมากที่สุดน่าจะเป็นที่นอร์เวย์เพราะว่าเอ่อ มันไม่ได้อยู่ในสถานสิ่งแวดล้อมที่เราเคยชินอะเนาะเพราะว่าโอเคมันต้องมีการเดินทางไปมันต้องมีการจัดระบบทุกอย่างให้มันลงตัวที่สุดแขกที่มาก็ ไม่ใช่ว่าแบบเอ่อให้เขาแบบ จะไปถึงงานแล้วไปเออระเหยหรือแบบรองงๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบดูแลแบบทุกคนให้แบบดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ ส่วนขอนแก่นกับกรุงเทพอันเนี้ยผมว่ามันไม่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 มันง่ายค่อนข้างชิลครับ
สามที่สเกลงานเท่าๆกันไหมคะหรือว่าเล็กใหญ่แล้วแต่ความเหมาะสม
เออถ้าวัดตามตามจำนวนแขกแตกต่างกันครับแต่ถ้าวัดตามความสำคัญหรือว่าเอ่อ งานเนี่ยผมว่าเท่าๆกันหมด
อืม
แต่เมนหลักก็คงเป็นงานแต่งที่นอร์เวย์อันเนี้ยจะสำคัญที่สุด
เอองี้นอร์เวย์เธอต้องเช่าเหมาลำให้เขาไหม
ไม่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  แลกไม้ค่ะแลกไม้
แลกไม่เอา อ๋อให้เพื่อนที่ไปแลกไม่เอาเหรอ
ไม่เพื่อนก็เพื่อนคนเรื่องของ
อ๋อ
อ๋อพอเราคือแลกไมค์ไปเลย
เราของเราคนในบ้านเราเราก็พยายามแลกไม้ให้อะไรเงี้ย
เออ
เออ ประหยัดได้ก็ประหยัดครับ
อืม
อืม
เป็นยังไงมันมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆละ
เออ มันก็ตื่นเต้นนะครับแบบแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบเครียดหรือกังวลอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เพราะเพราะ อ่ะคนเราหล่อแน่นอน
เออ
ผมต้องหล่อที่สุดวันนั้นครับ
เพราะญาญ่าก็แบบอ่ะเพิ่งโพสต์ฉลองตัวเราด้วยฉลองครบรอบรัก
สิบสี่
อ๋อครับ
สิบสี่ปี
ครับใช่ฮะ
เป็น
ยังไงคะสิบ
ก็
ไงบ้างคะ
สี่ปีที่มั่นคง
สิบสี่ปีที่มั่นคงก็ แป๊บเดียวเองครับมองย้อนกลับไปนั่งคุยกันนะผ่านไปแป๊บเดียวเองอะไรเงี้ยเออก็ ดีใจครับหมายถึงว่ามันมีความสุขมัน แบบ มีความสุขมากแล้วกันครับว่าว่ารู้สึกว่าแบบเออเหมือนหลายๆอย่างมันค่อยๆแบบ ตามขั้นบันไดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรนะจนโอเคปีหน้าเราก็จะแบบโอเคแต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยเราก็หวังว่าเอ่อปีต่อๆไปมันก็จะมีแต่เรื่องที่แบบให้เรารู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขเอ่อ ผูกพันกันลึกซึ้งอะไรมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อย่างญาญ่าเขาประกาศว่าอยากเป็นภรรยาแล้ว
ครับผม
ปีหน้าจะได้เป็นภรรยาพี่แบร์แล้วดูเขาก็ตื่นเต้นอะไรแบบนี้
ครับ
เขาตื่นเต้นมาก
เราเราล่ะเราล่ะ
<laughs> เธอเสร็จฉันแน่
ว้า
มันยังไงคะมันยังไงคะมันเกิดยังไง
อะไร
มันเสร็จยังไง
อ่ะก็ได้เป็นภรรยาเราก็ได้เป็นสามีไง
อ๋อ
เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันถ้างั้น
เออ แล้วเรายังไงคะแล้วยังไงคะ
เออแบบตามกฎหมายอะไรอย่างงี้
แล้วเรายังไงบ้างจะเป็นสามีแล้ว
ฮะ เราก็ต้องเป็นสามีที่ดี
เออสามีที่หล่อ
เออเรื่องนั้นเรื่องนั้น
แน่นอนอยู่แล้ว
เปลี่ยนไปตามเอ่อวัยฮะ
อ๋อ
แต่แต่
ฮะ
เออ
เมียจ๋า
อ่ะเคยซ้อมเรียกว่าเมียจ๋าภรรยาจ๋า
ไม่เคยนะพี่
อ่ะ
เสียงเราหลง
อ่ะ
เขินอยู่นะจะไปเรียกฮะ
เออ
ไม่เอา
เมียจ๋า
ลองซ้อมกับลองซ้อมคนนั้นสมมติว่าเป็นญาญ่าอ่ะ
โอ้
กว้างไปเมียบอกกว้างไป
ไม่ได้คิดไม่ออกเลย
อันนี้มันจะเขินไหมถ้าเกิดมันเรียกว่าเมียจ๋าอะไรเขิน
ไม่เคยเรียกแบบนั้นน่ะ
เอาเหรอ
เออ
เบบีเหรอ
เรียกแบบที่รักอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นี่หลอกก็ได้หลอกให้เรียก
เราให้เรียก
ต้องแซวเยอะแน่เลยอ่ะ
ฮะ
คิมเขายังแบบสามีภรรยาเลยอ่ะ
เออ
เราต้องซ้อมนะ
จริงๆเราเราคิดว่าจะเปลี่ยนไปเรียกไหมหลังจากแต่งงานแล้ว
ไม่นะผมก็คงเรียกแบบเดิมที่เราเรียกกันมาอะไรเงี้ย
หรือเอาไว้เอาไว้แกล้งไงเมียจ๋า
ฮะ
ให้เจอกันที่เล่น
เมียจ๋าเมียจ๋า
เอาเอาไว้ตอนง้อก็ได้ ดูจะเหมาะสมกับคำนี้สุด
เออเออ
แสดงว่าถ้าง้อมุกนี้ก็คือยาย่าก็คือแบบยอมเลยใช่ไหม
เขาคงทำหน้างงอะไร เป็นอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงบ้างคะสิบสี่ปีเรารู้สึกว่าแบบมันเหมือนวันแรกที่รักกันไหมคู่เรา
ไม่ครับมันมันไม่เหมือนวันแรกที่คืออย่างที่บอกไว้ครับเอ่อโอเคความผูกพันมันแน่นแฟ้งขึ้นมันมันมีความเข้าเข้าใจกันมากขึ้น มันมองเห็นชีวิตด้วยกันมากขึ้นเรื่อยๆครับ มันอธิบายไม่ถูกอะต้องคนโสดขอโทษทีนะครับผมแต่ว่าผมผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าอย่างนั้น มันเป็นสิ่งที่แบบนิยามไม่ได้แต่ว่า
คือมันดี
มันรู้สึกได้
มันเข้าใจกันสองคนเข้าใจ
มันเข้าใจกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าผมว่าความรักในนิยามของแต่ละคู่อะมันไม่เหมือนกันหรอกครับผมอืมความความการแสดงออกความหวานเอ่ออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันแตกต่างกันแล้วแล้วแต่รสนิยมของคู่คู่นั้นหรือของแต่ละคนมากกว่า
เมื่อกี้มีคนแซวว่าณเดชน์ไม่ควรมีคนเดียวในโลก
ครับมีมีคนเดียวแหละครับดีแล้วครับผม
limited เนาะ
อย่ามาแย่งงานผมทำนะไม่ห่วงเรื่องอื่นเลย
ณเดชน์พูดไม่เก่งช่วงนี้นักข่าวเขาเทรนฮิตโสดกันอยู่เนี่ย
จริงเหรอทำไมครับ
โอ้ไม่ไม่เกรงใจเลยอะ
อ๋อ
ใจมีใจนักข่าวโสดหน่อยค่ะ
ใครโสดฮะ
อยากแบบ
คนตรงนี้แหละ
อ๋อเหรอครับผม
ยกเว้น
ณเดชน์
เจ๊หวาอ๋อเจ๊หวาก็เจ๊หวาหวาก็โสด
อยาก
โสดมั้ย
ไงคะที่อยากมีแบบสามีแบบณเดชน์ในอนาคตเออ
เออรู้สึกไงบ้างที่หลายคนมองตรงนั้น
เออว่าเป็นโสดก็ไม่ผิดอะไรนะ เป็นโสดก็มีความสุขได้ ใช่ไหมฮะ เป็นโสดก็สวยได้ เป็นโสดก็หล่อได้เหมือนกัน
หวาไม่ต้องร้องหวาไม่ต้องร้อง
แต่เขาอยากได้แฟนแบบณเดชน์ไง
โสดแซ่บอะประมาณนั้น
แต่ณเดชน์จะไม่โสดแล้ว
เออ
ครับผมจะไม่โสดผมผมก็ไม่โสดอยู่แล้วนะเอาจริง
เอาเรื่องน้ำท่วมไหม
เออเห็นแม่แก้วแชร์
ท่วมทุกปีครับคือฝนตกหนักที่ขอนแก่นแล้วก็คือตอนตอนเนี้ยทางทางเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเทศบาลครับเขาก็กำลังขยายท่ออยู่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งคือพอดีว่าที่นาข้างหลังตอนนี้มันถูกถมที่ใช่ไหมครับทำเป็นโอเคเอ่อหมู่บ้านหรืออะไรเงี้ยครับตามความเจริญเนาะแล้วก็พอที่นามันมันไม่มีน้ำให้ระบายออกไปตรงตรงนาอะไรเงี้ยมันก็เลยหมู่บ้านมันก็เลยค่อนข้างที่จะขัง แต่ว่าแป๊บเดียวครับสองสามชั่วโมงก็หาย
บ้านเสียหายไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เข้าครับเพราะว่าบ้านยกสูง
อ่าแล้วมาเรากันไว้แล้วตั้งแต่เจอครั้งที่แล้วอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ไม่ยกยกสูงมาตลอดครับ ใช่ครับ ก็เลยโชคโชคดี เพราะทุกหลังที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นก็จะรู้หมดเลยว่าแบบก็ก็ยกยกสูงกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
แต่งูเงี้ยวเกี้ยวขอนะคะ
มีไหม
งูเข้าบ้านแม่แก้วบ่อย
ครับ แม่ก็จะถ่าย
ๆเลข
ให้คนให้คนไปตีเลข
แต่ก็ถูกนะแม่แก้วถูกบอก
บางคนก็ตีถูกบางคนก็ตีไม่ได้
วันวันนี้เข้าบ้านยังคนจะได้
ไม่มีเลยครับ
ถ่ายงูให้ดู
ยังไม่มีครับ
ส่งกำลังใจเนาะว่าตอนนี้พายุเข้าท่วมมันทุกที่เลย
จริงใช่ไหมฮะอีสานเหรอครับหรือว่า
มันมาหลายลูกปีนี้ติดติดกัน
ครับ
กำลังใจไปดีกว่า
ได้ครับก็ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่กำลังเอ่อประสบอุทกภัยอยู่ตอนนี้นะครับผมก็เอ่อดูแลกันครับอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือครับ แล้วก็ที่สำคัญเอ่ออยากให้ทุกคนรักษาชีวิตเป็นสำคัญเป็นหลักครับผมข้าวของสิ่งของมีค่าบางอย่างก็ถ้าเอ่อสูญเสียไปก็หายใจเข้าหายใจออกครับทำใจมานิดนึงครับผมอย่างน้อยเราก็ยังมีคนข้างๆ ยังมีชีวิตยังมีอะไรอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
เหมือนอย่างที่เมื่อกี้ณเดชน์พูดว่าบ้านน้ำท่วมทุกปีอยากให้แบบมีการจัดการอะไรยังไงบ้างไหมเออ
จะได้ไม่ท่วมอีกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ผมว่าคือหมู่บ้านผมอ่ะเอ่อไม่แน่ใจว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงการส่งจดหมายไปเอ่อ
แจ้ง
แจ้งหรือว่าร้องขออะไรเงี้ยครับ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบเอ่อโอ้โหมันแบบไม่ไหวแล้วหรืออะไรเงี้ยผมว่าจริง ๆก็ต้องขออาจจะขอความช่วยเหลือหรืออะไรเงี้ยครับจากเอ่อคนที่เกี่ยวข้องหรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยครับแต่ผมเข้าใจนะเรื่องเอ่อการจัดสรรงบประมาณนะครับเอ่อมันมันมีมันมีระยะเวลาของมันอะไรเงี้ยครับเออก็จริงๆก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับก็ก็ต้องดูด้วยว่าเอ่ออะไรเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะ
รายได้ไหมรายที่ได้
ใช่ครับใช่
โอเคครับ
ผมครับผมครับ
ลูกซองฝากด้วยนะ
จ้าแม่
แต่ฝั่งนี้มันต้อง
ฝั่งนี้ไม่ได้
พี่แบร์ถอยหลังไม่มีก้าวหนึ่ง
ได้ฮะ
อ่ะขอหนึ่งรูปนะหนึ่งสองตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
แน่นอนให้แน่นอนให้แน่
หนึ่งสองสาม